สวัสดีจ้า วันนี้ก็จะพาเพื่อนๆมาเบิ่ง วิธีเย็บซ้ำ ตะเข็บกางเกงนะจ้าเพื่อนๆนี่ กางเกงที่ลูกค้าเพิ่นซื้อมาใหม่เด้อจ้าแต่ว่า เพิ่นอยากให้เย็บซ้ำอันนี้ก็สิเป็นอีกหนึ่งงานซ่อมที่แบบว่ามีลูกค้าเฮ็ดหลายที่สุดเด้อจ้าเพื่อนๆนี่คือเป้าหลังเนาะญิ๋งจะพาเพื่อนๆเย็บเป้าหลังก่อนเขาสิเริ่มเย็บจากด้านนี้เด้อจ้าเพราะว่า ส่วนมากญิ๋งจะจะบ่เย็บด้านนี้ก่อนเนาะญิ๋งจะเย็บด้านนี้ก่อนนะจ้ะเพื่อนๆ เราจะเริ่มจากเป้ากางเกงก่อนเด้อจ้ะ จะมาเบิ่งวิธีเย็บ ซ้ำเด้อจ้ะนี่ เป็นหยังเขาเจ้าคือต้องเย็บซ้ำเพราะว่า เขาจะ เอาเข้าไปให้ชิดที่สุดเด้อจ้ะเพื่อน เพราะว่าจะบ่ได้แตกง่ายเด้อจ้ะ เขาจะเย็บ เส้น บ่บ่ติดเส้นนี้เด้อจ้ะเพื่อนๆขยับออกมาอีกนิดนึงเพราะว่า เส้นนี้ขาดเส้นนี้ก็จั่งสิได้ขาดถ้าเราเย็บ ติดกับตัวนี้ก็เวลาขาดก็กลัวว่าเพิ่นสิขาดไปพร้อมกันนะจ้ะเพื่อนเราต้อง เย็บให้เพิ่น บ่ชิดกันนะจ๊ะเพื่อน เราสิเย็บออกมาอีกนิดนึงนะจ๊ะเพื่อน เพื่อกันบ่ให้เพิ่นแตกเด้อจ้ะ เพื่อนเย็บ มาจนสุดสุดหัวกางเกงนะจ๊ะเพื่อนเนาะหัวกางเกง เพื่อนจะเย็บจากเป้าหน้าก่อนหรือว่าเป้าหลังก่อนก็ได้เด้อจ้ะ เย็บได้ทั้งสองข้างเนาะ หลังจากเย็บซ้ำเป้าหน้าเป้าหลังแล้วเด้อจ้ะเพื่อนนี้เนาะจะ เอามาฮอดจนสุดขอบพี่เด้อจ้ะเพื่อน เราตัดเดี๋ยวเราจะจะมาตัดเศษได้อีกรอบนึงเด้อจ้ะ หลังจากนี้จะพาเพื่อนๆมาเย็บ ข้างเป้าก่อนนะจ๊ะเพราะว่า ลืมบอกไปว่าเราต้องใส่ด้ายสีเดียวกันนำของเพิ่นนะจ๊ะเพราะว่า กางเกงเพื่อนๆอาจจะสงสัยว่า กางเกงสีแดงเป็นหยังก็ต้องใส่สีขาวสีครีมนะจ๊ะเราต้องใส่ตาม ตามที่เพิ่นเย็บมาก่อนนะจ๊ะเพื่อนๆ ตรงเป้าไก่เพื่อนๆเย็บ คือกันนำขาขาก็เย็บคือกันนำเป้าด้วยจ้ะแต่ว่า ตรงเป้าญิ๋งอยากให้เพื่อนๆน่ะ ย้ำด้วยจ้ะเพราะว่ากันเพราะว่ามันจะบ่แตกนะจ้ะ ตรงตะเข็บถึงกลางตรงตรงเป้าตรงตะเข็บเนาะเดี๋ยวญิ๋งสิเย็บให้เบิ่งนะจ้ะ ให้เพื่อนๆน่ะย้ำไว้ ส่วนมากที่ญิ๋งญิ๋ง เย็บซ้ำก็สิมีแต่ตะเข็บเด้อจ้ะเพื่อนๆตะเข็บของเพิ่นมานี่ก็คือ ที่ญิ๋งบอกเพื่อนๆนะจ๊ะว่าตรงกลางอยากให้เพื่อนๆน่ะ ย้ำถอยหลังนะจ๊ะเพราะว่า สักประมาณครึ่งนิ้วก็ได้หรือว่า นิ้วหนึ่งก็ได้เพราะว่า เวลาเขานั่งเพิ่นนั่งจะแตกไวเลยจ้ะเพื่อนๆ นี่ก็ลูกค้าบอกว่า เย็บซ้ำให้แน่ ให้ช่างเย็บซ้ำให้ก็ สามารถเย็บซ้ำให้เพิ่นได้เด้อจ้ะ ส่วนข้างขากะบางอันก็สิมี สองเส้นนะจ๊ะบางอันก็สิมีแถบคันมีแถบเพิ่นสิมีสองเส้นนะจ๊ะคันบ่มีแถบเพิ่นก็สิ มีเส้นเดียวประกบกันคือจั่งขาเด้อจ้ะแต่ว่า คันมีสองเราก็จะเย็บให้ลูกค้าสองเด้อจ้ะเพื่อนๆเพราะว่า ตามนั้นเลยเด้อจ้ะ เราสิเย็บสองแถบข้างนะจ๊ะเพื่อนๆเพื่อนๆจะสามารถเย็บจาก ตรงใดก่อนก็ได้เด้อจ้ะ กางเกงส่วนมากก็สิ เราสิซ้ำตรงข้างตรงเป้าแล้วก็ ตรงขากับเอวจ้ะเอวบางตัวเราก็จะบ่ได้ซ้ำเพราะว่า ถ้าบ่แม่น กางเกงยางยืดเราก็จะบ่ได้ซ้ำตรงเอวเด้อจ้ะเพื่อนๆเราจะเฮ็ดเฉพาะรอบ รอบเป้ารอบขารอบรอบข้าง บางตัวที่มีกระเป๋าก็อยากให้เพื่อนๆเย็บกระเป๋าไว้เพิ่นอีกรอบนึงเพราะว่า กระเป๋านี่สิเป็นอิหยังที่ว่าแตกแตกง่ายแตกเร็วเด้อจ้ะเพื่อนๆเนาะ อยากให้เย็บซ้ำอีกตรงกระเป๋าสำหรับกางเกงโดยที่ว่าลูกค้าเขามาให้ว่ามีกระเป๋า ก็อยากให้ซ้ำให้เพิ่นนำเด้อจ้า ไปเย็บอีก ให้ครบก่อนเด้อจ้าเดี๋ยวจะมาให้เพื่อนๆเบิ่งเอวอีกรอบนึงเด้อจ้า หลังจากที่เย็บแถบข้างแล้วเด้อจ้าแถบข้างขาแล้วนะจ้าเพื่อนๆเป็นลักษณะสิเด้อ ญิ๋งก็สิพาว่า ขั้นตอนสุดท้ายญิ๋งก็สิพามาตรงเอวเด้อจ้าเพื่อนๆนี่ ตรงเอวนี่ก็สิสำคัญเวลานั้นเพิ่นก็จะแตกง่ายเหมือนกันจ้ะนี่เราจะ เย็บรอบอีกเทื่อนึงให้เพิ่นเป็นการขั้นตอนสุดท้ายของกางเกงตัวนี้เด้อจ้า เพราะว่ากางเกงตัวนี้บ่มีกระเป๋า แต่ว่าก็สิหลายนำแถบแถบข้างของเพิ่นนะจ๊ะ เย็บหลายจุดสำหรับราคาเขาก็ สามารถบอกลูกค้าได้ว่า เฮาเฮ็ดจักขั้นตอนขั้นตอนค่ะว่า บางคนก็สิว่ากางเกง เอามาเย็บซ้ำ คือราคานี่คือราคาบ่เสมอกันหรือว่า ราคาถูกราคาแพงเราก็บอกลูกค้าได้ว่า ตัวนี้เราอะซ่อมหลายจุดเด้อจ้าเราเย็บหลายจุด บางตัวเราก็สิบ่มีหลายจุด เพราะว่ากางเกงแต่ละตัวก็จะเฮ็ดบ่คือกันนะจ้ะ เพื่อนสามารถบอกลูกค้าได้ลูกค้าก็จะเข้าใจได้จ้ะว่า อ๋อจะเป็นจั่งซี้เราก็บอกเพิ่นว่าราคาส่ำนี้เด้อจ้า สำหรับตัวใดที่ว่าเพิ่นเฮ็ดขอบ ขอบบ่แม่นยางเราก็บ่เราก็บ่ได้เย็บซ้ำให้เด้อจ้ะเพื่อนๆเนาะเราก็เย็บซ้ำได้แต่ขอบที่เป็นยางยืดเด้อจ้า ขอบที่เพิ่นใส่สาบวิลาเนตมาน่ะเราจะบ่ได้ซ้ำให้เด้อจ้าเพื่อนๆ จ้าเราก็เย็บอีกรอบหนึ่งเพื่อกันมันแตกเนาะ แต่เพื่อนๆเป็นอันว่า เรียบร้อยเด้อจ้าสำหรับ วิธีเย็บซ้ำตะเข็บด้านในของกางเกงนะจ้าเพื่อนๆจะตัดเศษได้ตัว นี่ก็สิไปส่งลูกค้าเด้อจ้ามีลักษณะนี้เนาะ จ้าเพื่อนๆสิเย็บ ขอบคุณเพื่อนๆนะจ้าที่เข้ามารับชมคลิปให้เด้อจ้า สำหรับคลิปนี้ก็มีส่ำนี้จ้าฝากกดแชร์กดไลค์กดถูกใจให้ญิ๋งญิ๋งเพื่อเป็นกำลังใจกันนะจ้าสวัสดีจ้า